ตกลง,ลงอ๋อสบายดีใส่รุปลงเออพิกซ์ <Hello. S 1> ฮัลโหลฮัลโหลนึ่สบายดีสบ <laughs> า,ายดีสบายดีไปอาปาหาปาลอยว่ายน้ำไปอันนั้นตูนเอ้ยพันมันมันบ้อนเจ้าจังควางเลยเอ้านั่งลงเอ้าไปเอ้า <laughs> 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 ก้าวมันบ้อนก้าวมันอยู่เจ้ากระสานแล้วก็จิกจิกแล้วก็งุม้มเอาได้มันจังได้น้ <c oughs> องพี่น้อง <c oughs> เออค่ะอือถ่ายรุ่นถ่ายยังเลยมันจีได้ปลาใหญ่บ <c oughs> ่เออบ่ลูกลานก็หัวขวันอยู่วาดเนี่ยจิกแล้วพ้าชายชูงันงุ้มป่าเดา้อเออถา่ถาถ่ายรุ่นเลยพี่น้องมันจีได้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> เอ็ดเออปู่เกือบเทิงกรจิกแบนี้นตุนลงไปจิกก่อน มันถือแหละคำเจ้าห้าวบ่ได้นะจิกโลดบดกจิกจิกจิกตีนมันก้อนตุนโค,นค,นค,นคน่นโค่นโค่นบอกโค่นบอกคุณเบิ้งกันแน่โอ้ฮ่าโอ้ห้าจิกจิกตีนมันก้อนตุนเลยไม่ไม่ จนจนจมหน้าเลยเห็นบอมันถึกนะฮะจิกซช่เห็นบอมันเป็นไฟนะต้นหน้าเจ้าหน่าจิกตีนมันก้อนเรียบเรียบโคนบ่าจิกตีนมันเออค่อยค่อยจ้ากแล้วห่างไม่นี่ยดูว่ามันกินข้าวอยู่ ตอนตอนหน้ามึงแหละมันเป็นควันตัวตรวจมึงตุ่นโว้ยเอาล้อยบึงเอ้าเอาร้อยน้ำตุึงตุ่น ตจมิก่กวจงฟ้าจนเป็นไผ่เิกาุนมากมานนปตลงไหนไปน้อาจิ๊กเอาจิ๊กเ้อไมตเลยน่หอเอยไปลลอยแบบไหน ลือมีแต่จุมจุ่มจุ่มไปเร่จุมไปเรื่อยจุมไปเอ้าคู่ไว้เอ้าคู่ไว้เป็นแนวะลูกคูู่่มันเต้นข้ามเลยเออปลดเลยนั่ะนะเฮะให้มันถูกกระยามันเออาอ่าให้ให้ใส่ซุกค่อยตุ้มค่อยค่อยตุ้มเอาตุ้นแล้วค่อยปลดให้ใส่ซุกถือคู่เออตุ้มเมาไฟจะไปเห็ดเนีนั่นเออเอามือชวนเอาเออแล้วก็ปลด โอ like ้หป oh no, ้าองเด็พ้องได้แล้วแได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้ตัวเดียวขูดจะผุนน้ำเอาน้ำใส่จังหน่อยมันจะบอดีขูดน้อยพูดที่บอกกำลังถืออะชวนนะมือช่วนนะเออนี่เดือดอ่อนนั่นห้องขูดป้าหอมเลือ ไม่ไหลลงแอให้เลยไม่ดนน้ำดนแดยเฉียวเลยอย่างกือบนขึ้นนับขึ้นเออกระยามือเดีมก็ชื่อยู่ดอกจับสองมือมันกระยาเน้ยหยอฮย่างเกกูยังเกืบกไหลไหลลงมาเนี้ยก

อ๋อโอเคเอาสักส,สุงโอเคเอาุสสงสสุงจับป่าแล้วอ่าหัวอโอเคโอเคอยูอ่มาก้อนมาก่อนเดินส,สบายดีนะบ่าวสบายดีเพื่อนชักุ่งลงเองเลยเพื่อนเออโอเคชุ่ม เฮ้ยสวัสดีเทคฟิกเจอร์ยัดเออเนอะเด็ว่าอยู่ทีแท็บวันนี้เฟซบุ๊กโออ้ยยดนี่ถือตัวใหญ่เลยได้หนี่นิหนิในในเสานี่จิกในแม่ตุ้นหน่ะในโมเมนมันถือคอยจิกและคอยนั่นก็ได้แล้วแหละในแห่ค่ะ ใ่อยู่น้าใช่บอกแล้วอยู่หน้ามันเครื่องมือบุธิงปลาไงแด้อยู่น้าน่ะมันกวนลมัน็แล่ใมองแต่ตะไคร่รักปลาโอ้ยไปห้าวไปได้กินดอกหำไยเจ้าจิ๊กหรือเจ้างุมเอาไปห้าวมันบอกได้ เออมันทีไปได้กินมันนี่นี่ตัวใหญ่นี่ใกล้ๆลักนี่ดังอูดูดมันดึงมองน่ะเห็นบ่ตุนโอ้ยมันชกข้อสุดแล้วเฮบริมีเข่าเนื้อบางุมเอาโลดตัวได้ๆก็เอาโลดเลย น้อยก็เอาโอ้ oh, มันเล่นไหนนั่นแหละมันตายอย่าไปปล่อยมันหักคอเลยดึ้ขึ้นมาโลดนะหักคอโลด oh. นี่นี่นตัวใหญ่นะมันถือลุงบอกหักคอเลยวีขึ้นมาโลดหักแกกบัดหนึ่งอืมยื่นขึ้นยื่นขึ้นบโอ้มีเอ,เ,อมเออแล้วเก็บเอาเก็บไหมก็บใส่กระซับเลยเก็บไปเนื้อเก็บไป Nè, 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 cái nanh này mình thử cái nhảy này, Nè, cái nanh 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 Khỏi, nanh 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 những cái nanh máu Ủa Nhưng nanh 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 mưa, nanh máu, cho nanh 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 Ờ, nanh nanh nanh

จะได้ชิโตกย่างดีๆดีๆี่เจนะเดิมๆมานจะเกิดยางนีตกผุดได้ย้ำนะย้ำน้ำลุ่นรมชาปลารมชาบืนขึ้นมาย้ำยำบืนลงกับบืนลงอเ